ความรู้พิเศษภายในของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต การจำพรรษาของท่านในจังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้ท่องเที่ยวบำเพ็ญสมณธรรมในที่ต่างๆ ตามบ้านป่าบ้านเขานั้นจำไม่ได้ทุกสถานที่ไป และไม่สามารถนำมาเรียบเรียงลำดับพรรษาก่อนและหลังได้ เพราะท่านเที่ยวอยู่แถบจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายนานถึงสิบเอ็ดปี ท่านพักอยู่ที่นั่นไม่ว่าจะจำพรรษาหรือเที่ยววิเวกธรรมดา เว้นวัดเจดีย์หลวง นอกนั้นทราบว่าเป็นป่าเป็นเขา ซึ่งเป็นที่เปลี่ยวๆแทบทั้งนั้น และเป็นการเสี่ยงต่อพยันอันตรายหลายอย่าง มาตลอดระยะทางที่ท่านเที่ยวบำเพ็ญ ฉะนั้นประวัติของท่านจึงเป็นประวัติที่สำคัญมาก ทั้งการท่องเที่ยวธุดงคกรรมฐาน และการเห็นธรรมประเภทต่างๆ เป็นที่แปลกและพิสดาร ผิดกับประวัติของพระอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นนักท่องเที่ยวบำเพ็ญเหมือนกันอยู่มาก เริ่มแรกท่านออกปฏิบัติในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ท่านไปเที่ยวและพักอยู่คนเดียว ถ้าเป็นแบบโลกก็นับว่าเปล่าเปลี่ยวที่สุด ความหวาดหวั่นพรั่นพรึงคงแทบไม่หายใจ เพราะความกลัวบังคับอยู่ทั้งวันทั้งคืน ไม่เป็นอันกินอยู่หลับนอนได้ แต่สำหรับท่านแล้ว ในอิริยาบถทั้งสี่ ซึ่งเป็นเรื่องของบุคคลผู้เดียว ท่านถือว่ามีความสุขทางจิตใจ และสะดวกทางความเพียรมาก เพราะการถอดถอนกิเลส ท่านก็ถอดถอนด้วยอำนาจความเพียรของบุคคลผู้เดียว ดังที่กล่าวผ่านมาแล้ว ต่อมามีพระทยอยไปหาท่าน มีเจ้าคุณเทศอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ท่านอาจารย์สาร ท่านอาจารย์ขาว วัดถ้ำกองเพลเป็นต้น แต่อยู่กับท่านชั่วระยะกาลเท่านั้น ท่านก็สั่งให้ออกหาที่วิเวกตามที่ต่างๆ แถบหมู่บ้านชาวเขาที่ตั้งอยู่ห่างๆกัน ที่ชายเขาบ้าง บนหลังเขาบ้าง หมู่บ้านละ สี่ถึงห้า หลังคาเรือนบ้าง เก้าถึงสิบ หลังคาเรือนบ้าง พอได้อาศัยเข้าไปวันๆ ท่านเองก็ชอบอยู่ลำพังองค์เดียวตามนิสัย พระกรรมฐานสมัยท่านเป็นผู้นำพาดำเนินครั้งนั้น ปรากฏว่าเด็ดเดี่ยวอาจหาญมาก เที่ยวแสวงหาธรรมกันแบบเอาชีวิตเข้าประกันจริงๆ ไม่อะไรชีวิตยิ่งกว่าธรรม ที่ใดมีเสือชุม ท่านจะชอบสั่งให้พระไปอยู่ที่นั่น เพราะเป็นที่ช่วยกระตุ้นเตือนสติปัญญามิให้นิ่งนอนใจ ความเพียรก็ต้องติดต่อกันไปเอง และเป็นเครื่องหนุนจิตใจให้มีกำลังขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าปกติที่ควรจะเป็น ท่านเองก็พักบำเพ็ญเป็นสุขวิหารธรรมอยู่สบายในป่าในเขาที่สงัด ปราศจากผู้คนทั้งกลางวันและกลางคืน การติดต่อกับพวกกายทิพย์ เช่น เทวบุตร เทวดา อินทร์ พรหม พญานาค ภูตผี ที่มาจากที่ต่างๆ ท่านถือเป็นธรรมดา เช่นเดียวกับมนุษย์ที่ติดต่อกับพวกมนุษย์ ชาติต่างๆที่รู้ภาษากัน เพราะท่านชำนิชำนาญในทางนี้มาช้านานแล้ว ท่านพักอยู่ที่ป่าเขา โดยมากก็ทำประโยชน์แก่พวกกายทิพย์นี้ และพวกชาวเขา ซึ่งเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ไม่ค่อยมีแง่มีงอนต่างๆ เวลาเขารู้สึกและซาบซึ้งในธรรมของท่านแล้ว เขาเคารพเลื่อมใสท่านมาก แบบเอาชีวิตเข้าประกันได้เลย คำว่าชาวป่าชาวเขา เช่น พวกอีก้อ ขมุ มูเซอร์ แมว ยาง เหล่านี้ ตามความคาดหมายของคนทั่วไปเข้าใจว่า เขาเป็นคนป่าคนเขา รูปร่างทั้งหญิงและชายต้องขี้ริ้วขี้เลอะ ตัวดำกำโคลนราวกับตอตะโกแน่ๆ แต่ท่านว่าคนพวกนี้รูปร่างหน้าตาสวยงาม และขาวสะอาดสะอ้าน กิริยาเรียบร้อยมีระเบียบขนบธรรมเนียมดี เคารพนับถือผู้ใหญ่ และผู้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านนี้ดีมาก สามัคคีกันดี ไม่ค่อยมีประเภทแหวกแนว แฝงอยู่ในหมู่บ้านเหล่านี้ในสมัยนั้น มีความเชื่อถือผู้ใหญ่และหัวหน้าบ้าน หัวหน้าพูดอะไรชอบเชื่อฟังและทำตาม ไม่ดื้อดึงฝ่าฝืน สั่งสอนก็ง่ายไม่ค่อยมีทิฐิ คำว่าป่าแทนที่จะเป็นป่าเถื่อนแบบสัตว์ แต่กลับเป็นป่าแห่งคนดีมีศีลธรรม ไม่มีการลักขโมยปล้นจี้กัน เหมือนป่ามนุษย์ล้วนๆ ป่าไม้ สัตว์ป่า เป็นป่าที่ไม่ค่อยระเวียงระวังมาก เหมือนป่ามนุษย์ล้วนๆที่เต็มไปด้วยภัยนานาชนิด กิเลส ความโลภ โทโส โมโห เป็นป่าลึกลับชนิดที่โดนเอาเอาไม่เว้นแต่ละวัน เมื่อโดนเข้าแล้วต้องเป็นแผลลึกอยู่ภายใน และคอยทำลายสุขภาพร่างกายและจิตใจให้เกิดทุกข์เสียหายไปนานๆ ไม่ค่อยมีวันหายได้เหมือนแผลชนิดอื่นๆ และไม่ค่อยสนใจหายามาระงับ หรือกำจัดมันด้วย แผลลึกที่กิเลสเหล่านี้ตำลงไป จึงมักเป็นแผลเรื้อรัง ผู้ถูกตำก็มักปล่อยทิ้งไว้ให้หายไปเอง ป่าประเภทนี้มีอยู่ในใจของมนุษย์หญิงชาย พระเณรทุกคน ไม่เลือกหน้า ถ้าเผลอก็เสียท่าให้มันจนได้ ท่านว่าเท่าที่ท่านพยายามอยู่ในป่า ก็เพื่อกำจัดเสือร้ายภายในตัว ที่คึกคะนองและโหดร้ายทารุณ ไม่มีวันสงบซบเซาลงบ้างเลยนี้ ให้สงบหรือตายไปจากใจ พอให้อยู่สบาย หายวุ่นได้บ้าง สมกับมนุษย์เป็นสัตว์ฉลาดแสวงหาความสุขใส่ตน ในเวลาที่ได้เกิดมาเป็นคนทั้งชาติ ไม่ขาดทุนสูญอำนาจวาสนา แห่งความเป็นมนุษย์ไปเปล่าๆ ท่านอยู่ป่าอยู่เขาเช่นนั้น เวลามีหมู่คณะไปอาศัย การอบรมสั่งสอนก็เด็ดเดี่ยวไปตามสถานที่และผู้ไปเกี่ยวข้อง เพราะผู้ที่ไปหาท่าน โดยมากมักจะมีแต่ผู้กล้าตายแบบเสียสละทุกอย่างแล้วทั้งนั้น การสั่งสอนจึงทำให้สมภูมิทั้งสองฝ่าย จะตายก็ยอมให้ตายไปด้วยความเพียร เมื่อชีวิตยังเป็นไปอยู่ ก็ขอให้รู้ให้เห็นธรรม และหลุดพ้นจากทุกข์ภายในใจ ไม่ต้องกลับมาเกิด ตาย และทนทุกข์ซ้ำซากอยู่ในโลก ไม่มีขอบเขตแห่งความสิ้นสุดนี้ การอบรมสั่งสอนพระในคราวที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ ผิดกับแต่ก่อนอยู่ ไม่มีการอนุโลมผ่อนผันใดๆเลย แม้พระที่ไปอบรมกับท่าน โดยมากก็เป็นพระประเภทปฏิโลม ฟังกันแบบปฏิโลม คือคอยจ้องมองดูกิเลสของตัวเองจะแสดงขึ้นมาอย่างไรบ้าง เพื่อปราบปรามให้หายไปยศ ลดกำลังลงโดยถ่ายเดียว มิได้ไปสนใจคำว่าท่านเทศหนักไป เผ็ดร้อนไป ยิ่งท่านเทศเผ็ดร้อนเท่าไหร่ ธรรมก็ยิ่งสูงขึ้นเป็นลำดับ ใจก็ยิ่งสงบแนบแน่น ดีสำหรับผู้อยู่ในขั้นสงบ ผู้อยู่ในขั้นปัญญาจิต ก็สามารถคิดค้นตามคำเทศท่านไปเรื่อยไม่ลดละ ท่านอยู่จังหวัดเชียงใหม่ เทศนาธรรมสูงมาก เพราะความรู้ท่านก็เต็มภูมิ ผู้ไปศึกษาอบรมก็มีจิตใจสูง และเป็นไปด้วยความหมายมั่นปั้นมือ ที่จะให้รู้ให้เห็นขั้นสูงขึ้นเรื่อยไป เป็นลำดับจนถึงสุดภูมิ นอกจากการเทศนาธรรมแล้ว ยังมีธรรมแปลกๆ คอยดักใจผู้คิดออกนอกลู่นอกทางอีกด้วย ประเภทหลังนี้มีอำนาจมากในการดักจับ และปราบโจรภายในของพระ ที่ชอบขโมยของเก่ง แบบไม่เลือกสถานที่ คือ ขโมยคิดเรื่องร้อยแปดตามนิสัยของคนมีกิเลส มิใช่แบบเขาขโมยกันทั่วๆไป มาถึงตอนนี้ มีเรื่องแปลกๆที่ไม่น่าจะมีได้ แต่ก็ได้มีแทรกขึ้นมาในวงกรรมฐานมาแล้ว สมัยที่ท่านหลวงปู่มั่นพักอยู่ในเขาที่จังหวัดเชียงใหม่ มีพระรูปหนึ่งซึ่งเคยอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่น เล่าให้ฟังว่า บ่ายวันหนึ่ง ท่านกับพระอีกรูปหนึ่งไปอาบน้ำที่แอ่งหินใกล้กับหนทางไปไร่ไปนาไปสวนของชาวบ้านแถบนั้น แต่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านมาก ขณะจะลงอาบน้ำ เผอิญมีสีกามาจากไร่ เดินผ่านมาตรงนั้นซึ่งแต่ก่อนก็ไม่เคยมีเลย พอพระรูปนั้นเจอเข้าจิตก็เกิดแปรปรวนขึ้นมาทันทีทันใด โดยไม่ทันมีสติยับยั้งเอาเลย จึงเกิดไฟราคะตัณหาเผาลนตัวเองขึ้นมาในขณะนั้น และร้อนรุ่มอยู่ตลอดไป พยายามแก้ไขเท่าไหร่ก็ไม่ตก ทั้งกลัวท่านอาจารย์จะทราบก็กลัว ทั้งกลัวเจ้าตัวจะเสียไปเพราะเรื่องนี้ก็กลัว เลยทำให้พระรูปนั้นตั้งตัวไม่ติดนับตั้งแต่ขณะนั้นไปถึงกลางคืน จนตลอดคืนที่พิจารณากันอยู่อย่างไม่หยุดยั้งลดละ เพราะความไม่เคยเป็นมาก่อนเลย เพิ่งมาเจอเอาขณะนั้น ท่านจึงรู้สึกเป็นทุกข์มาก ในคืนนั้นท่านอาจารย์ก็พิจารณาทราบเช่นกันว่า พระรูปนี้ไปเจอของดีเข้าแล้วกำลังเกิดความกระวนกระวายโดยความรักและความกลัว ตลอดคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนด้วยความพยายามแก้ไขอย่างสุดกำลัง ตื่นเช้าขึ้นมา ท่านก็มิได้ว่าอะไร เพราะทราบว่าเจ้าตัวกำลังกลัวท่านมากอยู่แล้ว ถ้าไปว่าเข้า เดี๋ยวเกิดเป็นอะไรขึ้นมายิ่งจะแย่เข้าไปอีก ท่านแสดงอาการยิ้มต่อพระองค์นั้น ขณะที่มาพบกันตอนเช้า ดูอาการเธอทั้งอายทั้งกลัวท่านมากแทบตัวสั่น ท่านก็ทำอาการเป็นไม่รู้ไม่ชี้เฉยๆไปเสีย พอถึงเวลาบิณฑบาต ท่านจึงหาอุบายพูดเพื่ออะไรก็ยากที่จะเดาได้ถูกว่าพระท่านกำลังเร่งภาวนาอย่างเอาจริงเอาจัง จะเร่งต่อไปไม่ต้องไปบิณฑบาตก็ได้ ไปแต่พวกเราก็ยังได้ พระเพียงองค์เดียวจะเลี้ยงไม่ได้อย่างไร ท่านอยากภาวนาต่อไปก็ภาวนาเสีย ภาวนาเผื่อหมู่คณะด้วยนะ แต่ท่านมิได้มองดูพระรูปนั้นเลย เพราะท่านทราบดียิ่งกว่าพระรูปนั้นจะทราบเรื่องของตัวอยู่แล้ว ว่าแล้วท่านก็นำหมู่คณะออกบิณฑบาต ส่วนพระรูปนั้นก็จำใจเข้าทางจงกรมทำความเพียร ทั้งนี้ท่านทำเพื่ออนุเคราะห์พระที่เป็นด้วยความบังเอิญ ไม่มีเจตนา แต่สุดวิสัยจะห้ามได้ ท่านก็ทราบว่า พระรูปนั้นพยายามอยู่อย่างเต็มใจที่จะแก้ไขเรื่องของตัว จึงต้องหาอุบายช่วยวิธีต่างๆ โดยไม่ให้กระทบกระเทือนจิตใจของเธอแต่อย่างใด เวลากลับมาจากบิณฑบาตมาถึงที่พักแล้ว ก็พร้อมกันจัดอาหารใส่บาตรเธอ และสั่งให้พระไปนิมนต์เธอมาฉัน หรือจะฉันณที่อยู่ของตนก็ได้ตามสะดวก พอทราบ เธอก็รีบมาฉันร่วมกับหมู่คณะ ขณะที่เธอเดินมา ท่านก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ไม่มอง แต่พูดอย่างนิ่มนวลอ่อนหวาน เพื่อประสานใจที่เป็นรอยร้าวตลอดมานั้น ไม่ปรารภเรื่องที่จะทำให้เสียใจใดๆเลย แม้เธอจะมาฉันร่วมกับหมู่คณะ แต่ก็ฉันในนิดเดียว พอเป็นพิธีไม่ให้เสียมารยาทเท่านั้น วันนั้น พระที่อยู่ด้วยกันสองรูป คือพระที่เรานี้ด้วย เพราะแต่ก่อนท่านยังไม่ทราบเรื่องพากันเกิดความสงสัยโดยคิดว่า แต่ก่อนท่านอาจารย์ไม่เคยทำอย่างนี้กับใครเลย แต่มาคราวนี้ทำไมท่านถึงทำอย่างนี้กับท่านนี้ ชะลอยท่านคงภาวนาดีแน่ๆ ท่านถึงได้ช่วยสนับสนุน พอได้โอกาสก็แอบไปหาท่าน ถามการภาวนาว่า ท่านอาจารย์ว่าท่านกำลังเร่งความเพียร จึงไม่ให้ไปบิณฑบาต แต่ท่านไม่ได้บอกว่าท่านภาวนาดี ทีนี้การภาวนาของท่านเป็นอย่างไรบ้าง นิมนต์เล่าให้ผมฟังบ้าง พระรูปนั้นก็ยิ้มยิ้มแห้งๆ ตอบว่า ผมจะภาวนาดียังไง ท่านอาจารย์เห็นคนจะตาย ท่านก็ช่วยส่งเสริมไปตามอุบายแห่งความฉลาดของท่านอย่างนั้นเอง ผู้ถามยังเซาซีให้เล่าให้ฟังตามความจริง ต่างก็ไล่กันไปเลี่ยงกันมาอยู่พักหนึ่ง และถามว่าที่ว่าท่านอาจารย์เห็นคนจะตาย ท่านก็ช่วยเสริมไว้นั้น จะตายอย่างไร ช่วยเสริมอย่างไร เมื่อทนไม่ไหว เธอก็กำชับว่าไม่ให้เล่าถวายท่านอาจารย์ทราบ เพราะท่านอาจารย์ทราบเรื่องของผมละเอียดแล้ว ยิ่งกว่าผมทราบเรื่องของตัวเองเป็นไหนๆ ฉะนั้นผมจึงกลัวและอายท่านมาก แล้วพูดต่อไปว่า วันนี้เราไปอาบน้ำด้วยกันที่แอ่งหิน ท่านได้เห็นอะไรบ้างขณะกำลังจะอาบ รูปที่ถามต่อว่าก็ไม่เห็นอะไรนี่ นอกจากพวกผู้หญิงที่มากันจากไร่ผ่านไปบ้านตอนพวกเรากำลังจะอาบน้ำเท่านั้น พระที่ถูกถามตอบว่า นั่นแหละท่านที่ผมจะตายอยู่ขนาดนี้ จนถึงกับท่านอาจารย์ไม่ยอมให้ผมไปบิณฑบาต ท่านกลัวจะไปสลบหรือตายในบ้านขณะที่ไปเจอเข้าอีกอย่างไรเล่า ผมจะไปภาวนาดีอะไร ท่านทราบได้อย่างว่าคนจะตายนั้นก็คือคนภาวนาดีนี่เอง องค์ที่ถามตกตะลึง โอ้โห ตายจริง ท่านไปเป็นอะไรกับพวกเขานั่นเล่า รูปนั้นตอบว่า ผมจะไปเป็นอะไรกับเขา นอกจากไปขโมยลักเขาเข้าโดยไม่รู้สึกตัว จนกรรมฐานแตกกระเจิงไปหมด ปรากฏแต่ความสวยงามกับความบ้ารักของผมเท่านั้น เหยียบย่ำทำลายหัวใจผมแทบตายทั้งคืนเมื่อคืนนี้ แม้เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ลดละเรื่องบ้านั้นเลย ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับมัน ท่านช่วยผมหน่อยได้ไหม ถือว่าเมตตาบุญ พระองค์ที่ถามถามว่า เอาเวลานี้ยังไม่ลดลงอีกเหรอ เปล่ายังเลย เธอตอบ ซึ่งเป็นคำที่น่าสงสารมากๆ ถ้าอย่างนั้นผมจะช่วยให้อุบายท่าน คือถ้าท่านไม่สามารถระงับมันได้ ท่านฝืนอยู่ที่นี่ต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นอกจากมันจะกำเริบขึ้นมาเท่านั้น ผมว่าท่านควรหลีกหนีออกไปจากที่นี่ ไปหาที่ภาวนาเสียที่อื่นดีกว่า ถ้าท่านไม่สามารถกราบเรียนท่านอาจารย์ได้ ผมจะช่วยกราบเรียนท่านให้ ว่าท่านประสงค์จะไปแสวงหาที่วิเวกใหม่ เพราะที่นี่ไม่สบาย เข้าใจว่าท่านคงจะอนุญาตทันที เพราะท่านก็ทราบเรื่องของท่านดีอยู่แล้วโดยปริยาย เป็นแต่ท่านไม่ได้ปูเท่านั้นเอง เกรงว่าท่านจะอายท่าน เธอก็เห็นด้วยและตกลงในขณะนั้น พอตกเย็น ท่านที่จะช่วยอนุเคราะห์ก็เข้าไปกราบท่านอาจารย์ ท่านก็อนุญาตทันที แต่มีปัญหาเหน็บแนมมาด้วยอย่างลึกลับว่า โลกกรรมนี้มันหายาก โลกนี้มีเชื้อเดิมอยู่แล้วติดต่อลุกลามได้เร็ว เท่านี้ท่านก็หยุดไม่พูดอะไรต่ออีก แม้ผู้ไปกราบเรียนก็ไม่เข้าใจปัญหาของท่าน เรื่องนี้ต่างคนต่างปิดกัน คือผู้เป็นก็ปิดท่านอาจารย์ ผู้อนุเคราะห์ช่วยเหลือก็ปิดท่านอีก แม้ท่านอาจารย์เองก็ปิด ทั้งที่ทราบกันอย่างเต็มใจแล้ว ก็ทำเป็นเหมือนไม่ทราบ ต่างคนต่างไม่ยอมบอกความจริงต่อกัน แต่ต่างฝ่ายต่างก็รู้เรื่องด้วยกันดี วันหลัง เธอก็เข้าไปกราบนมัสการลาท่าน ท่านก็อนุญาตให้ไปด้วยดี โดยไม่ได้พูดเรื่องเธอแม้แต่น้อย เธอไปพักอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งไกลจากหมู่บ้านนั้นมาก ถ้าไม่ใช่กรรมดังที่อาจารย์ว่าจริงๆ ก็คงพ้นภัยได้แน่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้อีก แต่ก็เป็นเจ้ากรรมอนิจจา เป็นดังอาจารย์ว่าไม่ผิดแม้กระเบียดเดียว พอเธอหายหน้าไปจากหมู่บ้านนั้นไม่นาน ลูกศรที่อยู่ทางนี้ก็คงเจ้ากรรมนายเวรเดียวกันอีก อุตส่าห์ดันด้นเปะปะไปจนเจอกันได้ ซึ่งธรรมดาผู้หญิงป่าไม่เคยเป็นไปอย่างนี้ แต่ก็ได้เป็นไปเสียแล้ว จึงเป็นเรื่องที่น่าคิดอย่างยิ่ง หลังจากที่อาจารย์และหมู่คณะจากหมู่บ้านนั้นไปไม่นานนัก ก็ทราบว่าพระองค์นั้นสึกเพราะดมยาสลบซ้ำๆซากๆจนทนไม่ไหว สุดท้ายกรรมก็พาหมุนกลับมาได้เสีย เป็นคู่ผัวตัวเมียกับสาวงามชาวเขาเผ่ามูเซอร์คนนั้นที่บ้านนั่นเอง นับว่ากรรมเอาเสียจริงๆ ถ้าไม่ใช่กรรมแล้วจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะเท่าที่พระองค์นั้นเล่าให้ฟัง ขณะที่ใจกำเริบทีแรกก็เพิ่งเริ่มพบกันขณะเดียวเท่านั้น มิได้เคยพบเห็นและพูดจาพาทีกันที่ไหนมาก่อนเลย ข้อนี้บรรดาพระที่อยู่ร่วมกันมาก็ยอมรับว่าเป็นความจริง เพราะอยู่ด้วยกันในวัดตลอดเวลามิได้ไปไหนมาไหนพอจะรวมตัว ทั้งก็อยู่กับท่านพระอาจารย์เสียเอง อันเป็นสถานที่ให้ความปลอดภัยตลอดมา ไม่มีข้อที่สงสัย นอกจากเจ้ากรรมหรือคู่บาปคู่บุญมาถึงเข้าเท่านั้น เธอเล่าให้พระที่เคยอนุเคราะห์ให้ฟังว่า เพียงประสาทตามันกระทบกันเท่านั้น มันเหมือนดมยาสลบเข้าไป ไม่ได้สติไม่ได้สตังอะไรเลย ปรากฏแต่ความรักความผูกพัน มัดจิตมัดใจจนแทบจะหายใจไม่ออก ทำให้จิตใจเซ่อซ่าไปตามอารมณ์นั้น จนตัวไม่เป็นตัวของตัวเอง และไม่มีเวลาลดหย่อนผ่อนคลายลงบ้างเลย เมื่อเห็นท่าไม่ดี ไม่ได้การแล้ว ก็พยายามปลีกตัวหนีไป เจ้าของยาก็ตามไปเยี่ยมคนไข้อีก เรื่องก็เสร็จกันเท่านั้นเอง จะไปที่ไหนรอด ใครไม่เคยถูกก็ดูยิ้มได้ ถ้าถูกเข้าก็รู้เอง เพราะไม่ใช่พระสุนทร พอจะเหาะออกทางทวารบนแห่งบ้านได้ ตามปกติพวกนี้ไม่คุ้มกับพระ แต่กรรมหากพาไปเป็นไปอย่างนั้น เรื่องกรรมนี้จึงไม่สิ้นสุดอยู่กับใครผู้ใด เพราะกรรมมีอำนาจเหนือใครในโลกที่สร้างกรรม พระอาจารย์ท่านทราบอย่างเต็มใจ จึงต้องมีอุบายปฏิบัติต่อเธออย่างนั้น ทั้งทั้งที่ไม่เคยทำต่อผู้ใดมาก่อนเลย แต่คงสุดวิสัย ท่านจึงไม่ได้แนะอุบายอะไรเพื่อเธอ ให้ไปยิ่งกว่าที่อนุเคราะห์มาแล้วนั้น เรื่องก็ลงเอยตรงที่ เมื่อไปไม่รอดก็ต้องจอดเรือ ซึ่งเป็นคติธรรมของโลกที่อยู่ใต้อำนาจของกรรม